ปัญหาหนี้สินเกษตรกรหรือว่าปัญหาที่ประเทศชาติของเรากำลังที่ที่เราประสบอยู่ตอนนี้มันยังเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีทางออกไม่มีทางแก้ไขคือยังปล่อยให้ทุกอย่างมันดำเนินไปอย่างนี้ปลายทาง
ปลายทางจะเป็นยังไง ผมไม่ได้หลับฝันนะ แต่เห็นปลายทางชัดมากว่า สังคมเราเนี่ยจะประกอบด้วย คนสามกลุ่ม
อืม
กลุ่มหนึ่งก็คือนายทุน
ค่ะ
นายทุนก็จะมามามีที่ดินในในชนบท
อืม
เต็มไปหมดเลยแล้วลูกของคนในชนบทปัจจุบันลูกหลานเนี่ยไม่มีวิญญาณที่จะอยู่ในชนบท
อืม
เพราะถูกหล่อหลอมและเรียนจากมหาวิทยาลัยในประเทศเราเนี่ย
อืม
ให้กลับไปให้ไปอยู่ในเมือง พ่อแม่ก็จะตามไปเพราะว่าเป็นหนี้สิน
อืม
ต้องขายที่คนในเมืองที่เป็นเศรษฐีเป็นเฒ่าแก่ก็จะมาซื้อที่
อืม
ทีเนี้ยก็มีสองกลุ่มคือคนชั้นนายทุน
ค่ะ
แล้วก็เกษตรกรที่ล่มสลายไปอยู่ในเมือง
อืม
กับลูกที่ไปรับจ้างเป็นทาสเขา
ค่ะ
กลุ่มที่สามก็คือแรงงานต่างชาติ
อืม
จะเข้ามาอยู่ในที่ดินของนายทุนที่อยู่ในชนบท
ค่ะ
เพราะว่านายทุนที่ซื้อที่ไว้หลายร้อยไร่เนี่ยเขาไม่มีปัญญาจะทำเกษตรด้วยตัวเอง
อืม
เขาจึงจะต้องหาแรงงานมาทำแรงงานในชนบทเล่าก็ไม่ไหวแล้ว ไม่อยู่แล้วระบบผลิตอาหารก็จะเป็นฟาร์มใหญ่
ค่ะ
เป็นฟาร์มใหญ่ที่ที่ใช้แรงงานต่างชาติ
อืม
ราคาอาหารราคาจะแพงเพราะไม่มีใครต่อรอง
ค่ะ อืม
เพราะว่ากลุ่มทุนมันก็ตกลงกันได้ไม่กี่
ค่ะ
ขึ้นมาแล้วก็เกษตรกรไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อกินด้วยตัวเอง
ค่ะ
ซื้อทุกอย่างทุกอย่างก็จะขึ้น
อืม
ซึ่งซึ่ง ผมว่าไม่ทันนานถ้าไม่มีทางออกจะเห็นแบบนี้
แล้วน้องตอนนี้คิดหาหนทางยังไงคะเรื่องของธนาคารต้นไม้ที่เข้ามาเนี่ยคิดว่ามันจะเป็นทางเลือกทางออกให้เราได้ไหม
ผมว่าจะน่าจะเป็น หนทางเดียว
อืม
ที่เราจะรักษา ที่ที่ สร้างมาได้ครับ อย่างต้นนี้ครับเมื่อก่อนผมเนี่ยเป็นคนทำลาย
อืมต้นต้นที่เราเห็นเนี่ยนะคะล้มอยู่เนี่ย
เพราะผม ครับ ใช่ครับ ครับ ไปรู้คุณค่าของต้นไม้แล้วอีกเป็นชีวิตผมทั้งชีวิตไม่รู้ต้นไม้จะโตเท่านี้ไป
อืม
แต่ผมทำแค่วันเดียวมัน
เหมือนมาชดใช้ในสิ่งที่เราเคยทำเหมือนกันเนาะ
ครับ ชดใช้ในสิ่งที่ผม ทำไป
อืม
ต้นไม้ในสวนนี้ จะปล่อยไว้เลยครับจะไม่ไม่ทำลายแล้วเรารู้ว่ามันมีค่าแค่ไหน
อืม อืม
จากที่เราต้องการแค่คนเดียวเราอยากมีชีวิตที่ดีกว่า เราก็ทำลาย
อืม อืม
แต่ผลกระทบ มันมันมันไม่มันไม่ได้มีแค่เรามัน มันทำให้คนอื่น
อืม
เสียผลประโยชน์ไปด้วยครับ ผมจะทำทุกทางเราจะรักษาแผ่นดินที่ผม สร้างมาได้
อืม
ผมจะเอาเก็บไว้ให้ลูก
การเปลี่ยนแปลงทัศนคติที่มีต่อต้นไม้นั้นคือการเปลี่ยนแปลงทัศนคติที่เรามีต่อธรรมชาติต่อคนและต่อโลกด้วยนะครับการปลูกต้นไม้นั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การสร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นในระบบนิเวศอีกครั้งหนึ่งและเป็นการร่วมรักษาทรัพยากรป่าไม้เท่านั้นนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งนั้นผู้ที่ปลูกต้นไม้ยังมีโอกาสเรียนรู้ในกระบวนการเรียนรู้ในอีกหลายๆมิติที่จะเกิดขึ้นในระหว่างที่ได้มีโอกาสร่วมกันปลูกต้นไม้ด้วยนะครับเรื่องราวของธนาคารต้นไม้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับกลับมาติดตามธนาคารต้นไม้ตอนที่สองในแผ่นดินไทยได้ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ